ใจเบาเมื่อเราปล่อยวาง ความทุกข์ทำให้ใจเราหนัก บางคนหนักถึงขั้นกินไม่ได้ นอนไม่หลับเลยทีเดียว หากเป็นนานๆเข้าก็ถึงขั้นล้มหมอนนอนเสื่อ คราวนี้จากเรื่องเล็กๆผ่านกลายเป็นเรื่องใหญ่ไปเลยก็มี การจะปล่อยวางได้ เราต้องรู้สาเหตุที่ทำให้เกิดทุกข์กันก่อน ความทุกข์นั้นเกิดขึ้นได้ทั้งจากทุกข์ทางกายและทุกข์ทางใจ ทุกข์ทางกายนั้นเกิดขึ้นได้ในทุกคน เช่น ทุกข์จากการเจ็บป่วย ไม่สบายตัว ปวดหัว ปวดท้อง มีไข้ หากหมอหาสาเหตุและรักษาได้ ทุกข์นี้อยู่ไม่นานก็หายไป แต่หากหาสาเหตุไม่ได้ หรือเป็นโรคร้ายแรง หรือเรื้อรัง ทุกข์นี้ก็อยู่กันยาวนาน จนเสียชีวิตไปเลยก็มี นอกจากการเจ็บป่วยแล้ว ทุกข์ที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ก็คือ ทุกข์จากการชราภาพ เดิมจากคนหนุ่มสาว หน้าตาสดใส กลายเป็นคนสูงอายุ หน้าตาเหี่ยวย่น หูไม่ค่อยได้ยิน ตามองไม่ค่อยเห็น เดินเหินไม่คล่อง เหมือนตอนเช่นยังหนุ่มสาว หากเรายึดติดกับรูปลักษณ์ภายนอก หน้าตาที่เคยสวยเคยหล่อได้หายไป อันนี้เป็นทุกข์ของใครอีกหลายคนเช่นกัน แต่หากเราเข้าใจว่าทุกสิ่งย่อมไม่เที่ยง แม้กระทั่งสังขาร คนเราเกิดมาต้องมีเจ็บ มีแก่ และตายด้วยกันทุกคน หลีกหนีไม่พ้น เราก็จะเข้าใจ และคลายความทุกข์ของสาเหตุในข้อนี้ไปได้ ทุกที่คนส่วนมากประสบพบเจอ และแก้ได้ค่อนข้างยาก คือทุกทางใจ อันเกิดเนื่องมาจากอกุศลมูล3ประการ ได้แก่ โลภะ โทสะ และโมหะนั่นเอง กล่าวง่ายๆ โลภะคือความอยากได้ อยากมี อยากเป็น โทสะคือความโกรธ ความโมโห ความเกลียดชัง ความพยาบาท โมหะคือความหลงเชื่อในสิ่งที่ผิด ความประมาท หลงยึดมั่นถือมั่น หลงงมงาย มัวเมา ไม่รู้ผิดชอบชั่วดี หากยกตัวอย่างทุกข์จากโลภะ ได้แก่ ทุกข์ที่อยากได้สิ่งสิ่งนั้นมาเป็นของเรา ทุกข์เพราะกลัวจะไม่ได้มา หรือทุกข์เพราะต้องทำทุกอย่างเพื่อให้ได้มา ทุกข์เพราะโทสะคือความโกรธนั่นเอง เมื่อมีเรื่องมากระทบจิตใจ ซึ่งเป็นเรื่องที่ไม่ถูกใจเรา ขัดใจเรา ไม่พอใจเรา เรื่องคับแค้นใจ สิ่งต่างๆเหล่านี้ก็นำใจเราไปสู่ความโกรธได้ในที่สุด ทำให้ใจเราร้อนรุ่ม บางทีโกรธมาก ร้อนตั้งแต่หัวจรดเท้าเลยก็มี ส่วนทุกข์เพราะความหลงหรือความไม่รู้ตัวนั้น สามารถทำให้เกิดโลภะและโทสะเพิ่มมากขึ้นได้อีก เช่น หลงยึดว่าเขาเป็นของเรา หลงยึดในตำแหน่งหน้าที่ หลงยึดว่าเราเป็นนายเขา เป็นผู้มีพระคุณเขา เมื่อเราไม่ได้สิ่งที่เราหลง ก็จะเกิดความทุกข์เกิดขึ้น และบ่อยครั้งที่เรามักหลงยึดในบุคคลที่เรารัก หรือของที่เรารัก เมื่อใดก็ตามที่เกิดความพลัดพราก หรือสูญเสียสิ่งเหล่านั้นไป ความทุกข์ก็เข้าครอบงำทันทีหลงอีกตัวอย่างหนึ่งที่เกิดขึ้นกับเราอยู่บ่อยๆคือหลงในอดีตและอนาคตบางคนยึดติดกับเรื่องราวในอดีตทั้งเรื่องที่เจ็บปวดพลอยทำให้โมโหทุกครั้งที่นึกถึงทั้งที่เรื่องนั้นได้ผ่านไปนานแล้วหรือแม้แต่เรื่องราวดีๆที่ผ่านไปแล้วในอดีตหวนให้คิดถึงและนำพาไปสู่ใจที่หมองเศร้าส่วนเรื่องราวในอนาคตที่ยังไม่เกิดก็ทำให้เรากังวลและคอยปรุงแต่งต่างๆนานากลายเป็นความทุกข์ขึ้นมาด้วยเช่นกันเมื่อกล่าวถึงสาเหตุของทุกข์ที่เกิดได้จากสิ่งต่างๆข้างต้นแล้วนั้นทีนี้หากเราจะปล่อยวางทุกข์เหล่านี้ได้นั้นเราควรทำอย่างไรมีหลายคนเข้าใจความหมายของคำว่าปล่อยวางแบบผิดๆคิดว่าการปล่อยวางคือการทำใจให้ว่างแต่จริงๆแล้วการปล่อยวางที่ทำได้สำเร็จนั้นต้องใช้ปัญญาไม่ใช่แค่ทำให้ใจว่างดังนั้นเราต้องเข้าใจสาเหตุของทุกข์และหาวิธีดับทุกข์ให้ได้เสียก่อนโดยใช้หลักของอริยสัจสี่ได้แก่ทุกข์เมื่อปล่อยวางทุกข์สิ่งบีบคั้นความไม่สบายกายไม่สบายใจเราต้องกำหนดรู้ว่าทุกข์คืออะไรสมุทัยเมื่อปล่อยวางสมุทัยสาเหตุที่ทำให้เกิดทุกข์เมื่อรู้ถึงสาเหตุแล้วจะต้องละเพื่อไม่ให้เหตุนั้นๆเกิดขึ้นอีกนิโรธเมื่อปล่อยวางนิโรธความดับทุกข์รวมถึงหลักการและกระบวนการดับทุกข์ต้องทำให้แจ้งชัดเจนสามารถนำไปปฏิบัติได้มรรคเมื่อปล่อยวางมรรคข้อปฏิบัติที่ทำให้พ้นจากทุกข์จะต้องลงมือทำเพื่อให้ทุกข์หมดไปเพื่อให้เห็นภาพชัดเจนขึ้นขอยกตัวอย่างมา2กรณีกรณีที่1เราทุกข์ใจเพราะมีคนว่าเรานินทาเราทำไม่ดีกับเราทำให้เกิดโทสะเมื่อเรารู้แล้วว่าเราทุกข์เรื่องอะไรสาเหตุที่ทำให้เกิดทุกข์เพราะสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นเรื่องที่ขัดใจเราสิ่งที่เขาว่ากระทบกับตัวเราซึ่งมีตัวตนกระบวนการดับทุกข์คือเลิกเอาใจไปผูกกับคำพูดของคนอื่นไม่ยึดมั่นถือมั่นในตัวตนเวลาคนอื่นว่าหรือนินทาก็จะไม่กระทบกับจิตใจเรามากนักการปฏิบัติที่ทำให้พ้นจากทุกข์ได้คือต้องฝึกใจให้ไม่ยึดมั่นถือมั่นปล่อยคำนินทาให้ลอยผ่านไปไม่เอามาเป็นทุกข์เพราะไม่ได้ว่าตัวฉันซึ่งเป็นของฉันเราไม่สามารถเปลี่ยนคำพูดหรือความคิดคนอื่นได้แต่เราเปลี่ยนที่ใจเราได้ถึงแม้คนจะว่าเราถ้าเราไม่รับมาเราก็ไม่ต้องเป็นทุกข์เพราะคำพูดเหล่านั้นทุกข์นั้นก็จะตกอยู่ที่คนพูดเองกรณีที่สองเราทุกข์ใจเพราะโดนคนรักบอกเลิกสาเหตุของทุกข์คือเราพลัดพรากจากคนที่เรารักเรายึดมั่นถือมั่นว่าเขาเป็นของเรากระบวนการดับทุกข์คือทุกสิ่งทุกอย่างล้วนไม่เที่ยงไม่มีอะไรคงอยู่กับเราได้ตลอดไป มีพบก็ย่อมมีจาก ดังนั้นหากเราเข้าใจในสัจธรรมข้อนี้ดีแล้ว เราก็จะปล่อยวางได้ดียิ่งขึ้น แต่การปล่อยวางจะสำเร็จได้ต้องอาศัยสติด้วย เพราะมีสติปัญญาจึงจะเกิด คนที่เพิ่งอกหักส่วนมากจะยังมีอารมณ์เป็นที่ตั้ง สติจะยังไม่อยู่กับเนื้อกับตัว ปัญญาเลยยังไม่มา มักจะวนเวียนแต่เรื่องในอดีต เรื่องเก่าๆ หรือหวังให้คนรักกลับมาคืนดี หรือไม่ก็พาลโทสะทำร้ายตัวเอง ทำร้ายคนรอบข้างไปเลยก็มี การทำให้จิตสงบ มีสมาธิด้วยการเจริญสมถกรรมฐาน ประกอบกับการเจริญวิปัสสนากรรมฐาน ซึ่งเป็นการเจริญปัญญาให้รู้แจ้งความจริงของสิ่งทั้งหลาย รู้ว่าสังขารทั้งหลายไม่เที่ยง มีการตั้งอยู่และดับไป จึงเป็นหลักธรรมคำสอนสำคัญที่เราควรฝึกปฏิบัติกันไว้ เมื่อใดความทุกข์มาเยือน เราจะได้ปล่อยวางได้อย่างไม่ยากเย็น